สวัสดีค่ะ ช่องครัวต้นอ้อ ห่างหายกันไปหลายวัน ด้วยภารกิจบางอย่างแล้วก็ฝนตกด้วย ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ อันนี้คือต้นผักชีค่ะ จะออกดอก แล้วก็มีเม็ด เราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไป มี มีหลายต้นนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ๊ะ ไม่ใช่มีหลายต้น <laughs> มีเยอะ เรามีทั้งหมดหกกระถาง หกกระถางที่เป็นผักชี แล้วก็ยังมีในสวนข้างล่างอีกค่ะ ส่วนมากเวลาทำอาหารเราใช้ เอ่อ พืชและก็ผักบางอย่างในบ้านเรา รวมทั้งเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นปลา อันนี้เราก็มีความหวานเล็กๆ ดอกไม้ เพื่อนๆท่านไหนสนใจเรามีเมล็ดพันธุ์เก็บไว้นะคะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อันนี้จะเป็นไก่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอ
ช่องอะไรเอ่ย
เป็นนักท่องเที่ยวครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรา อันนี้เป็นต้นมะเขือพวง บางท่านอาจจะไม่รู้จัก มะเขือพวง แล้วก็อีกต้นหนึ่งซึ่งคล้ายกัน มีความคล้ายคลึงกันมากค่ะ ส่วนมากจะใช้เป็นยา อันนี้คือต้นมะแว้ง หรือ เอ่อ มะแว้งต้น สรรพคุณแก้ไอชะงัดนัก จะมีดอกสีม่วง แล้วก็เกสรเป็นสีเหลือง มะแว้งต้น ข้อแตกต่างมะแว้ง มะแว้งต้นกับมะแว้งเครือ คือมะแว้งต้นเขาจะไม่มีหนามค่ะ ช่องเอนดูโรผ่านมา
นุ่นครับไก่ตีนโตครับอาหารของเราสุดยอดอาหารโอชา
<laughs> เมื่อเช้าก็เพิ่งจะทำหม่ำไป แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป กุ๊ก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  เขาจะขี้ตื่น จะไม่เหมือนเจ้าไก่ไข่ ไก่ไข่จะสนิทกัน ไปไหนก็จะเดินตาม แถวนี้จะเป็นดงผักชยา ผักชยาเพื่อนๆไม่เคยลองทานหรือว่ายังไงก็ลองลองเสาะหา <laughs> หรือว่าใครที่ปลูกไว้ที่บ้านลองทานดู ผัดน้ำมันหอยอร่อยค่ะ เป็นอาหารง่ายๆ มีคุณค่าด้วย อ๋อ ต้นนี้ออกดอกเหมือนกัน ตอนนี้ต้นไม้รู้สึกจะมีดอกเยอะ อันนี้เป็นอยู่ท่ามกลางดงขมิ้นชัน <laughs> กับชยา เป็นดอกผักชีลาว <laughs> แต่ว่าครัวต้นอ้อไม่ ไม่ทานไง ทานไม่เป็น แต่เขามีเม็ด แต่ปลูกไว้แล้วมันสวยงาม ใครสนใจก็ยินดีค่ะ แบ่งปัน ผ่านคอกน้องไก่เรา อันนี้กุยช่าย กุยช่ายเริ่มมีเมล็ดให้เราเก็บ อันนี้ยังเป็นดอกอยู่ค่ะ เดี๋ยวสักพักก็ต้องเป็นเมล็ด เราจะมีอยู่สองแปลง พอได้ทานค่ะ ช่วงนี้น้ำท่วมสวน อันนี้ก็พาไปต่อ อุ้ย ตกหลุม อันนี้ฟักทอง อันนี้ยังไม่ติดลูก แต่เราเห็นลูกน้อยแล้ว น่าจะไม่สะดวก อันนี้เป็นกั้นไม่ให้ไก่จิกแอสพารากัส อ่า หน่อไม้ฝรั่งอะค่ะ แต่เมื่อวานมารื้อๆดูอยู่เห็นแล้ว ฟักทองหนึ่งเถารอดจากไก่จิก เห็น เห็นมีลูกน้อย แต่ว่าต้องปีน มองไม่เห็น เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ ยังคงเดินตามตลอดเวลาค่ะ <laughs> สี่ตัว อันนี้มันมือเสือ <laughs> อร่อย ต้นทุเรียนเทศ ต้นใหญ่มาก สูงเม็ด เม็ดเท่าไหร่อะ เม็ดแปดสิบได้แล้ว เพราะเราตัดมันจริงๆมันสูง มันสูงค่ะ ก็เลยกลัวว่าจะสูงเกินไป อันนี้ต้นมะนาว จะเห็นไหมเนี่ย ลูกมะนาวมีเยอะแยะเลย มะนาว มะนาว โอ้ ลูกนี้ใหญ่โตมาก มะนาวสวนเราเอง มีเยอะค่ะ มีลูกแทบทุกต้น เอ้ย ไม่ใช่ ทั้งต้น แทบทุกช่อทุกกิ่งเลย อันนี้บัวตอง เพื่อนๆที่เคยไปเที่ยวทางเหนือจะมีทุ่งดอกบัวตองที่บ้านเรามีค่ะ แต่บัวตองสีส้มไม่ใช่สีเหลืองอันเนี้ย ปลูกไว้สวยๆ นี่บ่อน้ำบ้านเรา ก็จะรกๆหน่อย ไม่เป็นไร อุ้ย <laughs> กิ้งก่า อันนี้กล้วย กล้วยหอม กล้วยหอมทองอันเนี้ย ข้างๆก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนาง แล้วก็ฝรั่ง อันนี้บอ เอ้ย ไม่ใช่บอน เผือก เผือกหอม จะมีลักษณะคล้ายๆบอน แต่เรากินบอนไม่เป็น ทางนี้เห็นมีอะไรอ่ะ มีแกงบอนอยู่ ก็ยังไม่เคยชิม เพราะว่าไม่คุ้นชินนะคะ แต่จะลองสักวันหนึ่ง หาร้านที่แบบน่าทานหน่อย <laughs> บางร้านมันแกงข้นๆ ไม่ ไม่ชอบ อันนี้มันปู มันปูคุณเอชอบมาก ชอบทาน อะไรที่เราชอบทานเราก็ปลูกไว้ในสวนค่ะ อันนี้สวนส่วนแรก อันนี้ต้นกล้วยเล็บมือนาง เราจะแบ่งเป็นโซนๆ เพราะว่าเรามีสัตว์เลี้ยงด้วย ส่วนท้ายไร่ ต้องผ่าน ผ่านบ่อน้ำ ผ่านต้นกาแฟ มาแล้ว อันนี้เป็นมันสำปะหลัง ชมพู่เราเริ่มออกดอกอีกแล้ว มองไกลไปแล้ว <laughs> อันนี้ฝรั่ง ฝรั่งเรามีหกสิบกว่าต้น โอ้ ยอดมะม่วงหิมพานต์โดนแมลงกินอีกแล้ว เดี๋ยวต้อง ไม่ได้ลงมานาน เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เดี๋ยวต้องมาตัด ฝรั่งเริ่มสุกขาวแล้ว ฝรั่งก็ใช้ทำน้ำฝรั่งทำอะไรได้หลายอย่างค่ะ แล้วแต่ท่านใดชอบ ชอบทานแบบไหนก็ทำทานแบบนั้น เพื่อนๆที่มีพื้นที่บ้านไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เหมือนเรา ก็สามารถปลูกได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่เขาไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ใช้พื้นที่ อันนี้ต้นกาแฟ โอ้ใหญ่ ต้นนี้ใหญ่ โอ้ย ธรรมชาติค่ะ เสียงกุ๊กกุ๊ก เสียงไก่ โอ้ ได้เวลาครัวต้นอ้อต้องมาห่อ เวลาลูกประมาณเท่านี้ค่ะ ต้อง ต้องเริ่มห่อ เพราะไม่งั้นเขาจะไม่สวย แล้วก็แมงวันทองเจาะหมด แนวรั้วเราจะเป็นมันสำปะหลังนะคะ เดี๋ยวไว้ขุดเมื่อไหร่ แล้วจะทำ เอ่อ ให้เพื่อนๆชม กล้วย ใช่กล้วยด่างไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ชมพู่พันเพชรสาคร เหมือนเห็นเกสรร่วง ใช่ ใช่จริงๆด้วย เริ่ม เริ่มออกดอกอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นลูกไหม แต่พอดีเห็นเกสรร่วงไง ก็เลยคิดว่าน่าจะมี อันนี้ค่ะ เกสรค่ะ เกสรร่วงอยู่บนใบ อันนี้เริ่มติดลูก แล้วต้องมาห่อนะคะ ถ้าไม่ห่อจะเป็นหนอนหมดค่ะ แมงวันทองชอบ วันนี้น่าจะล่ำลาเพื่อนๆกัน นี้ย้อนไปทางข้างหน้า เห็นฝรั่งเยอะเลย เดี๋ยวไว้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนอีกใหม่ใหม่อีกนะคะ สวัสดีค่ะ